บ้านมันคือพื้นที่พักผ่อนของเราผ่อนคลายที่เรารู้สึกว่าเราอยู่แล้วเราจะต้องสบายที่สุดอะแล้วก็ถูกใจเราที่สุด แล้วก็ปลอดภัยที่สุดอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอะเชอรี่ให้ความสำคัญมากเลยกับเรื่องพื้นที่อยู่อาศัย เวลาที่แบบจะเลือกอะไรสำหรับเข้าบ้านเชอรี่จะให้ความสำคัญในรายละเอียดแบบมาก ๆ เลยเชอรี่รู้สึกว้าวมากเลยนะ กับแบรนด์ WDC คือหนึ่งเลยนะ มันคืองานของคนไทยอะที่แบบเชอรี่ว่ามันดูเป็น European มากเลยอะในคุณภาพหรือดีไซน์ แล้วแบบใช้เทคโนโลยีที่มันมีลิขสิทธิ์เป็นของคนไทยอะแล้วต้องบอกว่า WDC อะเขาเป็น trendsetter ด้วยอะในการที่จะ forecast ว่าเทรนด์ในปีนั้นๆน่ะมันมีอะไรมา ซึ่งปีนี้อย่างที่พอเข้ามาในโชว์รูมที่จะเห็นชัดเลยคือเรื่องของ limestone มันเป็นเทรนด์ของปีนี้เลย แล้วมันเป็นแบบเหมือนลักษณะว่าสีของมันนะคะ มันมีความแบบใกล้เคียงธรรมชาติ แล้วก็ subtle มากอะในรายละเอียดของลายต่างๆอะทั้งที่จริงๆอะมันมีหลายเฉดสีมากเลยนะ แต่ว่าพอไปดูใกล้ๆอะค่ะในทุกอันอะมันมีรายละเอียดของที่มันเหมือนหินจริงมากแม้กระทั่งเราจับสัมผัสอะเชอรี่ว่ามันแยกไม่ออกระหว่างหินจริงกับแบบกระเบื้องอันเนี้ยเพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็น porcelain ด้วยอะค่ะ porcelain เนี่ยข้อดีก็คือว่ามันมีความที่ค่าดูดซึมน้ำเนี่ยมันต่ำ 0.08%เลย ซึ่งอันเนี้ยมันทำให้เหมือนความแข็งแรงทนทานที่จะใช้ต่อเนี่ยเขาบอกว่า 75 ปีเลย ทางโชว์รูมก็แนะนำว่านี่มันคือ Veneno Collection ซึ่งเป็น collection ใหม่ล่าสุดที่เป็น limestone ที่ใช้ Unitech Technology มันกันลื่น ผิวนุ่ม แล้วก็มีเรื่องของการทำความสะอาดง่าย มันก็จะได้ทั้งแบบแง่ของดีไซน์ เทคโนโลยี แล้วก็คุณภาพ น่าจะตอบโจทย์คนที่กำลังมองหากระเบื้องคุณภาพสูงที่มีความใกล้เคียงกับหินธรรมชาติ อย่างที่เชอรี่ได้พูดถึงเรื่อง Unitech Technology อะสำหรับผู้อยู่อาศัยเองอะมันก็มีเรื่องของความปลอดภัยเพราะว่ามันกันลื่นใช่ไหมคะ แล้วก็มีพื้นผิวที่นุ่มมันก็คืออยู่สบายอะไม่ว่าจะเดินหรือจะสัมผัสอะไรต่างๆ แล้วสุดท้ายทำความสะอาดง่าย ทุกอย่างก็คือขมวดรวมแล้วว่ามันคือเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้อยู่อาศัยจริงๆ โดยที่ WDC เนี่ยเขาได้สะท้อนอยู่ใน Collection Veneno ทำให้เห็นถึงแนวคิดว่าเขาให้กระเบื้องเป็นมากกว่าพื้นและผนัง WDC Other Sea Floor We See More.